มาแล้ว เลขเด็ดโค้งสุดท้าย สิบหก สิงหา สองห้าหกแปด จากแม่น้ำหนึ่ง ฮายอาภาพร และเลขดังทุกสำนัก ใครไม่ดูถือว่าพลาด มาเริ่มกันที่ หวยม้าสีหมอก งวดนี้มาแล้ว เลขเด่นบน สี่ แปด เลขวิ่งบน สี่ เลขสองตัวบน สี่ สอง สี่ หก แปด สอง แปด หก เลขเด่นล่าง ศูนย์ ห้า เลขวิ่งล่าง ศูนย์ เลขสองตัวล่างที่น่าสนใจ ศูนย์ สี่ ศูนย์ แปด ห้า สี่ ห้า แปด
เลขเด็ดแม่น้ำหนึ่ง งวด สิบหก สิงหา หกแปด มาแล้ว ให้เด่นๆตามภาพ คือ สองสี่ สองแปด สี่แปด และ สองสี่แปด
เลขเด็ดจากอ่างน้ำมนต์ฤาษีแนน กุมารเจ้าสัวเฮง ส่องเลขอ่างน้ำมนต์กุมารเจ้าสัวเฮง เห็นเลขชัดๆ คือ เจ็ดหกศูนย์ และ สองแปด จับชุดเลขเพิ่มอย่าง สองหก แปดศูนย์ เจ็ดหก
หวยวันแม่เลขเด็ดไอ้ส้มฉุนให้มาเน้นๆ จากธูปไอ้ส้มฉุนพารวย คือ หนึ่งสอง และ หนึ่งศูนย์
ส่องเลขเด็ดฮายอาภาพร แจกเลขกลางคอนเสิร์ต หนึ่งหก หกแปด กลับด้วยนะคะ หกหนึ่ง แปดหก
มากันต่อที่เลขเด็ดทะเบียนรถใหม่เจนนี่ซื้อให้แม่ ห้าหกหนึ่งเจ็ด กลับกันได้เลยค่ะ
ทิ้งท้ายด้วยส่องเลขเด็ดทะเบียนรถใหม่ซูโม่กิ๊ก ห้าศูนย์ห้าสาม กลับกันได้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเลขเด็ดงวด สิบหก สิงหาคม หกแปด ใครชอบตัวไหนสามารถซื้อหวยออนไลน์ได้ที่นี่ ยูฟ่า แปดแปด เอส วี สอง แอดไลน์ได้เลย อย่าลืมแอดนำหน้านะคะ หรือสแกนได้เลยจ้า